ป้าจะเฮ็ดอิหยังคือหอมแต่ข่อยหิวข้าว
ขัวมีละ ล้างมือไว้ถ้ากินรส
เตี่ย
อืม
ขัวมีใส่อิหยังนะป้า
ใส่ปลา
ขัวมีใส่ปลาค่อเตี่ย
อืม
ปลาค่อคือปลาหยัง
ปลาค่อด้วยมีปลาค่อ
เตี่ย
มันสิมีปลาหยังอีก
อันนี้ทอดแล้วติเนี่ย
ทอดแล้วกรอบแล้วไม่ต้องกูจะเอามีลงนั่นละบัด
ปลาค่อทอดโอ้ป้าแล้วทอดไว้แล้วสิผัดเผ็ด จะผัดเมิดบ่น่ะมีห่อนั่นน่ะ
เอาแบ่งครึ่งจังติ
บ่แบ่งผัดเมิดเขาสิบ่อิ่ม
กูบ่เคยแบ่งครึ่งดอกกูมีแต่ผัดหมดนั่นแหละ
จากเราก็เห็นเจ้าเฮ็ดแต่ละหัวเนาะ
ทีละโมกไง
นี่แม่ป้าแล้ว แซมมีไว้ละจ้าแล้วสิมาผัดมี แล้วผัดมีบ่แม่นแล้วสิมาผัด ลูกหลานเอาอันปลามาให้เรา แล้วทอด กรอบๆแล้วแล้วก็ผัดจ้าใส่กระเทียมแม่นบ่แม่ป้า ใส่กระเทียม
ตำพริกตำกระเทียมใส่
เออแล้วก็ปรุงรสเดี๋ยว
ตอนนั้นด้วย
ปรุงรสแล้วก็เอาน้ำใส่จ้า
จางเค็มก็เติมเอาซั่นด้วย
โอ้เอาน้ำใส่แล้วก็อันปรุงรสบ่ได้เนี่ยนะแล้วก็เอามีลงเนี่ย ขัวมีหอมบ่ผักจะหอมบ่ กินกับข้าวพุ่นเด้พี่น้องขัวมีใส่ป่าแล้วเคยเฮ็ดคลิปจะได้แม่ป่า
ว่ากระดูกมันละใส่ เนี่ยมันกลัวแต่เฮ็ดหมก
ขัวมีใส่ป่า อ้าแม่ป่าเขามีต้นหอมอยู่ได้ในตู้เย็น
เนี่ยกูเอามาแล้ว
เต็ม ว่าเสียมาขัวมีสู้น้องกินแล้วบัดนี้ คือจังสงสิหิวแห้งโพดก็เลยทอดตะไคร้สู้กิน อืม อีแม่ป่าเลยแล้วมาขัวใส่อัน ปลาดุก ก็ปลาค่อ
หัวใส่ดูกปลาเนี่ยมันไว้ถมก
<laughs> ใส่ดูกปลาดิสนะ
อืม
โอ้มันจะไปปิดคอข่อยบัดนี้เลย
ติดมันตายลวดมันสลวด
แล้วทอดดูกปลาเนี่ยมันเอาไว้ทำหมกจ้า หมกกะทิเพิ่นเด้แต่ในเมนูเรามือนี่หลายอย่างค่ะ ทั้งสิผัดเผ็ดมันตายมันเน่านะแม่ปลา
มันติดดาวเฮ็ดหยังบ่ปล่อยไว้มือขวมมือขวมเว้น
แล้วทอดอันนั่นจ้าแล้วทอดปลาเค็ง ทอดปลาเค็งแล้วก็แล้วสิมาผัดเผ็ด ผัดกะเพราแบบนั้นจิแม่ปลา
อืม
ผัดกะเพราแบบผัดปลาขาวนะ
เลี้ยงหมดเลยจังสิเฮ็ดสิไปพักก้อนเมื่อยแล้วว่าสิเฮ็ดห่อหมกนั่นล่ะยังเมื่อยก้อนแล้ว
เออ ก็สิมาเฮ็ดอหย่างนะอันนั้นใส่ตู้เย็นไว้เพิ่นนั่นเขาจะไปเมียนให้
ใช้ไว้หมดนั่นล่ะกูเก็บออกมาน่ะ
ตาแล้วเฮ็ดไว้จ้า ก็ว่าสิเฮ็ดมื้อแลงพุ่นเนาะ
กูว่าสิดังไฟแล้วกูสิเฮ็ด
เออ
วันนี้กูเมื่อยแล้วกูสิเศร้า
เออ
มันเป็นแนวเฮ็ดแล้วง่ายเด้
อืม
มือนึงคุณได้เฮ็ดหยังก็ได้ ว่าสิได้กินได้อยากด้วย
นี่ เอาหอมใส่แล้วจ้า ห้องทองแล้วมันบ่ไหน ห้องทองแล้วเขากับป่นเห็ดให้ได้บ่ ขั่วหมี่จ้า แม่นอยู่เท่าละข้อยเห็นเขาเฮ็ดเขาก็มื้อหนึ่งอีแหละอีแม่ป้าว่าต้องสิเฮ็ดหยังใด
เอาซิมดู
แซ่บนัวนี่มีหน้าที่ชิมอย่างเดียว อืมแซ่บน้ำปลาใส่อีกน้อยเดียว ซ้ำนี่สิรสชาติพอ ขั่วหมี่จ้ะ ขั่วหมี่ใส่ปลาค่อทอด เคยกินบ่กินกับข้าวแซ่บคือผะเวดผะวังเลยเด้อ
หาแนวมาใส่
แนวมาใส่ละจ้า อืม
วางลงเถอะ วางลง
เทจวกแล้วค่ะ ค่ะ เรียบร้อย เบิ่งมีป่าสิโยนกระทะปะ
โยนใส่หัวมึงเลย
<laughs> แล้วละจ้าขั่วหมี่สูตรครัวแม่คำปิว ขั่วหมี่ใส่ปลาจ้าแซ่บๆจ้าขั่วหมี่ใส่ปลา